วนฐานภาษีอันรูปแบบที่ 2 ก็คือภาษีฐานทรัพย์สินหรือว่า property tax ก็คือเป็นการจัดเก็บภาษีโดยดูจากฐานทรัพย์สินเป็นหลัก เอาฐานทรัพย์สินนี่แหละ นะคะในการคำนวณภาษีหรือเงินภาษีที่ต้องเสีย ลักษณะของ ภาษีฐานทรัพย์สินบ้านเรานะคะก็จะเป็นภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือน ภาษีที่ดิน นะคะซึ่งภาษี 2 ตัวนี้จะเป็นภาษีที่เป็น local tax ด้วยนะคะก็คือรัฐบาลท้องถิ่นเป็นคนเก็บแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ คราวนี้อีกอันนึงคือภาษีฐานทรัพย์สินอีกรูปแบบหนึ่งก็คือภาษีมรดก จริงๆแล้วภาษีมรดกเนี่ยมันมี 3 ประเด็นย่อยอยู่ในตัวของมันเองคือในคำว่ามรดกมันก็แบ่งออกเป็นภาษีกองมรดก ภาษีการรับมรดก แล้วก็ภาษีการให้มรดก นะคะ เรามีมรดกทั้งกองเท่าไหร่ อันนั้นน่ะเราเรียกว่า estate tax มรดกที่ได้มาแบ่งไปให้ลูกคนที่หนึ่งเท่าไหร่ อันนั้นเราเรียกว่า inheritance tax ลูกได้รับมรดกมาเราเรียกว่า gift tax ซึ่ง inheritance tax แล้วก็ gift tax เป็นการเก็บภาษีฐานรายได้ แต่กรณีของการจัดเก็บภาษีฐานกองมรดก จะเป็นการจัดเก็บภาษีฐาน ทรัพย์สิน ดูว่ามูลค่าของทรัพย์สินที่เป็นมรดกทั้งหมดเท่าไหร่ ใช้คำนวณเป็นฐานในการจัดเก็บภาษี ส่วนฐานภาษีรูปแบบสุดท้ายก็คือภาษีที่จัดเก็บจากฐานการบริโภค เราเรียกว่าบางเล่มอาจจะใช้คำว่า expenditure tax บางเล่มอาจจะใช้คำว่า consumption tax ถ้านักศึกษาเจอต่างกันจริงๆแล้ว ถ้านักศึกษาเจอศัพท์ที่ต่างกันจริงๆแล้วนัยยะมันไม่ได้ต่างกันนะคะ ภาษีที่จัดเก็บจากฐานการบริโภคนะคะ หรือจัดเก็บภาษีจากฐานการบริโภคมีอะไรบ้าง ก็คือ VAT ที่เราเสียกันอยู่ทุกครั้งที่ซื้อสินค้า ในทางทฤษฎีเราเรียกว่าเป็นภาษีการขายทั่วไปหรือ general sale tax เก็บจากสินค้าอะไรก็ได้ที่ขายอยู่ทั่วไป อันที่สองภาษีการขายเฉพาะ สินค้าบางประเภทเท่านั้นที่ถูกเก็บภาษี ภาษีแบบนี้บ้านเราคือภาษีสรรพสามิตนะคะ อันนี้เป็นการจัดเก็บภาษีฐานการบริโภคทั้งหมด อีกอันนึงคือภาษีการนำเข้า Custom Duty คุณบริโภคสินค้าจากต่างประเทศเสียภาษี อากรศุลกากร ภาษีการใช้จ่ายหรือ expenditure tax นะคะ3 4ตัวนี้หลักๆที่เราจะเจอภาษีฐานการบริโภคคือภาษี 3 ตัวนี้นะคะ รูปแบบที่ 4 ของการจำแนกประเภทภาษีก็คือจำแนกภาษีตามผู้แบกภาระภาษีว่าผู้แบกภาระภาษีตามที่กฎหมายกำหนดกับคนที่เสียภาษีจริงๆในทางปฏิบัติเนี่ยเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า นักศึกษาต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะคะว่ากฎหมายที่รัฐบาลเรียกเก็บจากสมาชิกโทษค่ะภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากสมาชิกในสังคมเนี่ยเป็นกฎหมายนะคะ ไม่ได้เป็นระเบียบหรือไม่ได้เป็นอะไรเป็นกฎหมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่จ่ายภาษีเท่ากับคุณทำผิดกฎหมายคราวนี้คำถามที่ตามมาคือแล้วในกฎหมายน่ะระบุเอาไว้ว่าใครเป็นคนเสียภาษี แล้วในทางปฏิบัติจริงๆหรือผู้แบกภาษีผู้ที่จ่ายเงินควักเงินออกจากกระเป๋าเพื่อเสียภาษีน่ะเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าถ้า ในกฎหมายบอกว่าผู้ที่จ่ายภาษีคือนายก แล้วคนที่ควักเงินเสียภาษีให้กับรัฐบาลจริงๆคือนายกเช่นกันเราจะเห็นได้ว่าคนที่จ่ายภาษีตามกฎหมายกับคนที่แบกภาระภาษีคือคนเดียวกันภาษีประเภทนั้นเราจะเรียกว่าภาษีทางตรงหรือ direct tax แต่ถ้า คนที่ภาษีโทษค่ะคนที่กฎหมายบอกว่าให้จ่าย แต่คนที่ควักเงินเสียภาษีเป็นคนละคนกันในกฎหมายบอกว่านาย A ต้องเป็นผู้ชำระภาษีแต่คนที่ควักเงินจ่ายให้รัฐบาลจริงๆเป็นนาย B ภาษีแบบนี้เราจะเห็นได้ว่าคนที่ระบุในกฎหมายกับคนที่แบกภาระภาษีเป็นคนละคนกันภาษีในลักษณะนี้คือภาษีทางอ้อมหรือ indirect tax นะคะ คราวนี้พอเราพูดถึง indirect tax ปุ๊บเราจะเห็นได้ว่าคนที่กฎหมายกำหนดกับคนที่เสียภาษีคือคนละคนกันแสดงว่ามันเกิดการผลักภาระภาษีเกิดขึ้นการผลักภาระภาษีเราเรียกว่า tax shifting บางเล่มจะใช้คำว่าอุบัติการทางภาษีหรือว่า tax incident นะคะการผลักภาระภาษีเกิดได้ในลักษณะไหนบ้างเช่นถ้าพิจารณานะคะถ้าพิจารณาจากผู้ผลิตเป็นหลักเอาผู้ผลิตเป็นตัวตั้งเลยเนาะเอาผู้ผลิตเป็นตัวยืนถ้ารัฐบาลบอกว่าผู้ผลิตเป็นผู้มีหน้าที่ชำระภาษีตามกฎหมายแต่ผู้ผลิต ผลักภาระไปให้เจ้าของปัจจัยการผลิตเป็นคนเสียภาษีอันนั้นเราเรียกว่าเป็นการผลักภาระภาษีไปข้างหลังหรือว่า backward shifting tax แต่ถ้าผู้ผลิตผลักภาระภาษีไปยังผู้บริโภคก็คือผลักภาระภาษีไปข้างหน้านะคะเรียกว่า forward shifting tax คำถามที่ตามมาคือมันจะมีบางกรณีที่เกิดนะคะนักศึกษาไปทำงานแล้วบริษัทที่เราทำงานเนี่ย หักเงินเดือนเราทุกเดือนเลยแล้วก็บอกว่าเป็นเงินภาษีหักณที่จ่าย ครูทำงาน1เดือนได้รายได้ 10,000 บาทมหาลัยหักภาษีณที่จ่ายครู ทุกเดือนเลย10 บาท10 บาท10 บาทครูเหลือเงินเข้ากระเป๋าเพียงแค่ 9,990 บาทถ้วน10 บาทมหาลัยหักเอาไว้การหักภาษีณที่จ่ายถือเป็นการผลักภาระภาษีหรือไม่ อันนี้ฝากนักศึกษาไปคิดนะคะ รูปแบบอันสุดท้ายของการจัดประเภทภาษีก็คือดูตามวิธีการจัดเก็บ ว่าการจัดเก็บภาษีอิงกับอะไร เก็บภาษีตามปริมาณ หรือเก็บภาษีตามราคา หรือเก็บภาษีตามน้ำหนัก หรือเก็บภาษีตามรูปลักษณ์ภายนอก นะคะ การจัดเก็บภาษีตามปริมาณเราเรียกว่า per unit tax หรือบางเล่มจะใช้คำว่า specific sale tax เก็บภาษีตามราคาเราเรียกว่า ad valorem tax เก็บภาษีตามน้ำหนักเราเรียกว่า weight tax ซึ่งการจัดเก็บภาษีตามลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะไปเจออีกทีในเนื้อหาส่วนสุดท้ายของบทนี้ที่เป็นการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตนะคะ การจัดเก็บภาษีสรรพสามิตที่เก็บจากสินค้าบางตัว แล้วลักษณะของการจัดเก็บภาษีจากสินค้าแต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวครูจะอัปโหลด PDF ให้อีกทีหนึ่ง เนื้อหานะคะในส่วนของ part แรกครูคงจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ